สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA Camry 2.5 Hybrid นะครับ ปี 2015 รุ่น HV Premium ครับ ราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยฮะหรือจะผ่อนอยู่ประมาณ 10,200 ครับ 72 งวดและ 6 ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ เป็นสีเทาออกฟ้าๆนะฮะสวยงามรอบคันครับไร้ริ้วรอย รถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะฮะไฮบริด แบตเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ3 ปีครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ สวยๆนะครับ เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ ใดๆทั้งสิ้น สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ บุ๊คเซอร์วิสครบครับ กุญแจครบ2ดอก รถเข้าศูนย์ตลอด ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ airbag ABS มีจอ มีกล้องถอยพร้อมครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรนะคันนี้ ปุ่ม push start ครับ ไฟฟ้า central lock memory cruise control เบาะผู้หน้าปรับไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะ เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่มีขาด ไม่มีแตก สภาพภายในสวยๆเลยครับ เบาะสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ มีที่พักแขน แอร์หลังนะครับ สวยๆฮะหรูๆ เบาะสภาพใหม่กริบครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ ทางร้านรับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม 100% ครับ